สวัสดีค่ะ พลอย The Winner นะคะของโครงการหอมเกตวันนี้เอ่อพลอยก็มาเปิด vlog เอ่อ ไปไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายของวันสงกรานต์นะคะ อืมโดยปกติเนี่ยพลอยจะต้องทำกิจกรรมกับครอบครัวของพลอยนะคะแต่เรื่องด้วยที่ว่าปีนี้ช่วงวันสงกรานต์เนี่ยพลอยไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าครอบครัวพลอยอยู่ไกลและด้วยหลายๆอย่างนะคะพลอยก็เลยไม่มีโอกาสได้กลับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เล่นน้ำสงกรานต์กับครอบครัวของพลอยนะคะแต่ว่า vlog ที่แล้วเอ่อพลอยได้มีการนำเงินรางวัลที่พลอยได้จากโครงการหอมเกตเนี่ย ซื้อของขวัญแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ไปให้กับครอบครัวของพลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ท่านเขาก็ได้รับไปแล้วนะคะก็เขาก็ happy มากนะคะที่เราส่งของขวัญไปในวันสงกรานต์วันนี้พลอยก็เลยไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆของพลอยคือครอบครัวของพลอยเหมือนกันนะคะเป็นเปรียบเสมือนสมาชิกครอบครัวของพลอยเหมือนกันนะคะก็เราไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะที่สยามเฟสติวัลนะคะเป็นงาน งานใหญ่เนาะแล้วก็ก่อน ก่อนหน้านี้พลอยก็ได้ทำการสระผมนะคะเมื่อตอนเช้าแล้วก็เพิ่งถักเปียเสร็จเนาะก็เลยถ่ายไม่ทันตอนว่าไดร์ผมเสร็จนะคะแต่ว่าเราเห็นความเงาของผมไหมพลอยยังใช้ ผลิตภัณฑ์หอมเกตเหมือนเดิมนะคะใช้เมื่อกี้เลยสระผมไดร์ผมเสร็จแล้วก็ถักเปียนะคะผมหอม หอมแล้วก็นุ่มลื่นเห็นไหมคะผมเงาด้วยสวยเดี๋ยววันนี้พลอยพาไป vlog เอ่อ งานสยามที่พลอยไปเที่ยวกับครอบครัวก็คือเพื่อนของพลอยแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะตอนนี้พลอยก็กำลัง walk ไปนะคะเพราะว่าถ้าไปแท็กซี่นี่รถติดแน่นอนนะคะเดี๋ยวพอไปถึงแล้วเรา มีแว่นตากับกระเป๋ากันน้ำแล้วก็เงินนะคะพลอยพกมาแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงแล้วมันไม่มีที่เก็บ วันนี้ก็มาถึงนะคะแล้วก็รับ wristband แล้วกับเพื่อนที่เป็นครอบครัวสามคนนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินก่อน ตอนนี้ก็พลอยมาหาอะไรกินนะคะ บาร์บีคิว ก็เดี๋ยวอีกสักพักพอกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้างานกันเนาะ นั่งกินกันค่ะ เป็นโซนของกินนะคะด้านนอกของงานนะคะแต่ว่าถ้าเข้าไปเนี่ยไม่สามารถเอาของกินเข้าไปได้นะคะเพราะว่าด้านในก็จะมีการขายของกินเอ่อของเขาเอง เดี๋ยวเจอกันอีกทีในงานแล้วกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอกินก่อนบ๊ายบาย ตรงนี้เป็นจุดตรวจนะคะก่อนเข้างานนะคะจะเป็นจุดตรวจสามรอบนะคะเป็นรอบแรกเช็คนะคะว่ามีอาวุธหรือเปล่าแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นเอ่อ สแกนนะคะ คิว อาร์ code สำหรับเข้างานแล้วก็ตัดบัตรค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานนะคะ ตอนนี้พอถึงห้องแล้วนะคะ เอ่อ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว แล้วก็พอรู้สึกว่าเหนื่อยมาก เมื่อกี้ที่ไปเที่ยวก็รู้สึกว่า happy แล้วก็สนุกนะคะเอ่อที่งานเขาก็ฉีดน้ำตลอดเนาะเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าถ่ายจากด้านหน้าได้ ถ่ายได้เฉพาะกล้องหลังแล้วก็ไม่สามารถพูดได้เพราะว่าน้ำเขาฉีดตลอด แล้วก็ไม่สามารถเอาโทรศัพท์ออกจากถุงซองได้ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อเอ่อน้ำเข้าเครื่องเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ ไปภาพบรรยากาศภายในงานก็ อืม รู้สึกว่าสนุกสุดๆสำหรับวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี่พลอยจะอาบน้ำสระผมเนาะ เพราะว่าผมเปียกแล้วก็เอือดมาก สระผมเหมือนเดิมค่ะ กับผลิตภัณฑ์หอมเกตนะคะ ผมสวย ผมหอม แล้วก็ผมนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังสระเสร็จเดี๋ยวพลอยจะมาให้ดูผมกันหลังจากสระเสร็จเนาะ โอเค ตอนนี้พักก็สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะจะนอนนะคะ ก็สังเกตได้ว่า ผมเงานะคะ แล้วก็เอ่อหอม มีกลิ่นหอมมากนะคะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของหอมเกตนี่เองนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ใช้ทุกวันเลยติดแล้ว ผมผมหอมมากสางนะคะแต่ตรงนี้ก็ยังไดไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ ลื่นเบิร์ดเลย ผมลื่นๆนะคะกลิ่นหอม ค่ะก็วันนี้พลอย happy มีความสุขมากๆอืมไปเที่ยววันสงกรานต์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปกับครอบครัวก็ตาม แต่ว่าพลอยก็ไปกับเพื่อนที่เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวหนึ่งของพลอยเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสุขสันต์วันสงกรานต์กับนะคะ แล้วก็เอ่อพลอยว่าพลอยจะลาไปก่อนไปนอนเนาะ ก็ยังไงก็ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
Love me Love my family ผมห่วงใยคุณ